จากการวิเคราะห์เกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับพอจะบอกกับคุณผู้ชมได้ครับว่าการเปิดตัวครั้งนี้ของ Yamaha นั้นนะครับจะมีความยิ่งใหญ่หลากหลายรุ่นด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือรุ่น Soul GT 125 คันนี้นี่เองครับนี่คือ automatic รุ่นใหม่ของ Yamaha ที่เปิดตัวไปแล้วในช่วงต้นปีที่ผ่านมาที่อินโดนีเซียวันที่ 3 มีนาคมครับนั่นคือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกซึ่ง Yamaha Soul GT 125 คันนี้นะครับเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดขนาด 125 cc ที่มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจากรุ่น GT 125 เครื่องยนต์ 4 จังหวะ 125 cc Single Overhead Camshaft 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 7 กิโลวัตต์นะครับที่ 8,000 รอบต่อนาที และมีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 9.6 นิวตันเมตรที่ 5,500 รอบต่อนาทีครับจ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดนะครับและก็มีความโดดเด่นเรื่องของการดีไซน์รูปแบบภายนอกที่มีความเร้าใจคมเข้ม ไฟหน้า LED แบบ 3 ดวงนะครับนี่คือความโดดเด่นและแตกต่างจากมอเตอร์ไซค์ automatic ทั่วๆไป น้ำหนักตัวรถนะครับอยู่ที่ 96 กิโลกรัมนะครับเบากว่าเดิมถึง 5 กิโลกรัมและมีเบาะนั่งสูง 760 มิลลิเมตรนะครับผู้ขับขี่สามารถนั่งได้อย่างสบายๆโดยเท้าสัมผัสพื้นได้อย่างเต็มที่นะครับนี่คือข้อดีของการออกแบบเบาะนั่งที่ไม่สูงเกินไปนัก สังเกตดูเจนะครับว่ารูปแบบดีไซน์รถนั้นนะครับมีความคมเข้มเร้าใจ มีเหลี่ยมมีสันชัดเจน โดยเฉพาะไฟหน้านะครับแบบ LED 3 ดวงนั้น ให้ความแปลกแตกต่างจากรถ automatic ทั่วๆไปอย่างเห็นได้ชัดครับนอกจากนี้นะครับ Soul GT 125 ยังมีการออกแบบระบบ Parking Brake นะครับก็คือการล็อกเบรกที่แฮนด์ข้างซ้ายนะครับเป็นการจอดรถโดยที่มีการล็อกเบรกเอาไว้ป้องกันรถลื่นไถลแล้วก็มี Side Stand Switch นะครับก็หมายถึงว่าถ้าไม่เอาขาตั้งขึ้นนะครับจะไม่สามารถติดเครื่องยนต์ได้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นระบบที่มีความปลอดภัยในการใช้งานเป็นอย่างยิ่งนะครับล้อแม็กหน้าหลังขนาด 14 นิ้วนะครับโดยยางหน้า 80/80 ครับยางหลัง 100/70 โดยมีราคาอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 40,000 บาทที่อินโดนีเซีย มาถึงเมืองไทยแล้วจะราคาเท่าไหร่ ติดตามข่าวคราวกันต่อไปครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้อย่างแน่นอน